สวัสดีครับผมสวัสดี FC บ่าวเดียฮะวันนี้บ่าวเดียพามาอัปเดตนะครับผม กำลังลงหิน10คันนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรหินลูกรังนะครับหินลูกรังนะครับ ไงครับทีบเลย <laughs> ฮะ ตอนนี้ก็ไปแล้ว9คันนะครับเหลืออีกคันหนึ่ง โอเค อีกคันหนึ่งนะฮะ กินข้าวแล้วบ่ นี่นะครับ ก็ ทั้งหมด10คันนะสั่งทั้งหมด10คันคันละ500 10คันก็5,000นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะเหลืออีกคันหนึ่งเดี๋ยวบ่าวเดียจะใส่ตรงนี้ฮะวางตรงนี้เลย นะครับแล้วก็ให้รถไถ นะครับของทีมงานเขานี่นะครับก็จะเป็นรถไถนะเขาก็จะมา เกลี่ยไอหิน10คันเนี่ยฮะ เกลี่ยให้มันไป เสมอแบบนี้นะครับให้มันไปทั่วพื้นที่ นะครับ นี่ฮะทั้งหมด10คันนะครับตอนนี้เดี๋ยว รออีกคันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวอีกคันหนึ่งมาเดี๋ยวมาอัปเดตครับ ครับผมก็ ตอนนี้ ร้อน <laughs> ตอนนี้รถมาลงครบแล้วนะครับด้านหลังเนี่ย ทั้งหมด10คัน แต่ตอนนี้รอรถไถอยู่ให้เขามาเกต ให้เขามาเกลี่ยนะครับเกลี่ยให้มันเสมอที่ดินนะครับตอนนี้บ่าวเดียกำลัง ขุดอะไร ขุดดินปั้นคันแท <laughs> โอ้ภาษาไทยเอ่นยังไง นะครับขุดดินตามรอบขอบพื้นที่เนี่ยฮะ ปั้นให้มันสูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะ กันน้ำเวลาไหลเวลา น้ำมันไหลเนี่ยไม่ให้ดินที่บ่าวเดียจะกระจายเนี่ยมันไหลลงไปนะครับให้มันอยู่ขังอยู่ด้านบนนะ เนี่ยด้านหลังบ่าวเดียทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดู เนี่ยครับ เนี่ยบ่าวเดียให้มันเป็นแบบนี้ รถไถเขาทำไว้แล้วแหละตอนรถไถเขามาทำดินอ่ะเขาทำไว้แล้วแต่ว่ามันยังไม่สวย นะครับมันยังไม่สวยแล้วมันก็ยังไม่สูงแบบนี้นะครับ นี่รถไถทำเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่รถไถทำไว้ มันไม่สูงแล้วมันก็กว้างเห็นไหม คนเดินได้เลย แต่บ่าวเดียอยากให้มันสูงแบบนี้นี่นะเห็นไหม นี่ครับ บ่าวเดียต้องขุดตรงเนี้ย ขึ้นมาไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการปลูกผัก ด้านบนนี้ให้มันยึดให้มันเป็นเนิน นะครับเวลาฝนตกน้ำไหลอะไรเงี้ย เวลาน้ำไหลมันจะไม่ขึ้นนี้ใช่ไหมมันก็จะไหลหาที่ออกของมัน นะครับมันก็จะไหลหาที่ออกของมัน นะครับบ่าวเดียก็จะให้มัน ไปไหลออกปากท่อนู่น นะครับ เพราะตรงนั้นจะเป็นท่อใหญ่หนูเห็นไหมปากท่อ บ่าวเดียจะให้มันไหลออกข้างหน้านะครับแล้วเดี๋ยว จะเอาท่อประมาณ6 นิ้วนะครับต่อฝังดินลงไปพอน้ำมันไหลไปปุ๊บให้มันลงท่อไปเลยนะครับ อ่ะตอนนี้บ่าวเดียกำลังขุดอยู่ตอนนี้ก็ร้อนมาก นะฮะ นี่ครับบ่าวเดียก็จะขุด ตรงเนี้ยขึ้นมาข้างบนแบบนี้ นี่ฮะ แบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยจนหมดนู่นอ่ะจนครบ4 ด้านนะครับ อ่ะอยากได้ดีก็ทำเอาเอง <laughs> นะครับก็ วันนี้ก็ไม่ได้ไปวิ่งแก๊ปอีกนะครับทีแรกว่ากำลังจะไปแล้วเมื่อเช้าดินเขาโทรมาบอกว่าจะเอามาให้วันนี้นะครับก็เนี่ยฮะ10 กอง ครบแล้ว นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวให้รถไถมาเกรดให้เฉลี่ยให้เต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็บ่าวเดียก็จะให้เขาปรับ ให้มันด้านหลังเนี่ยสูง ให้ด้านหลังสูงขึ้นมาไปด้านหน้าเพราะ ถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ย ให้น้ำมันไหลไปด้านหน้านะครับเพราะว่าคลองอยู่ด้านหน้าด้านหลังเป็นทุ่งนา นะด้านหลังเป็นทุ่งนาบ่าวเดียไม่อยากให้น้ำขังแล้วพาดินลงไปนะครับเพราะว่าดินมันเพิ่งเทเนาะ เพราะฉะนั้นบ่าวเดียต้องให้น้ำมันไหลไปด้านหน้า แล้วก็จะหาหญ้าแฝกอาจจะเป็นหญ้าแฝก นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นหญ้าที่ขึ้นตามบ้านเนี่ยที่วัวกำลังกินอยู่เนี่ยอาจจะขุดมานะครับมาแปะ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 ไว้นะครับให้มันเกิดให้รากมันยึดดิน พูดง่ายๆยึดดินเนาะ ส่วนมากคนก็นิยมปลูกหญ้าแฝกกันนะครับผมเพราะว่ารากมันยาวแล้วมัน รากมันยาวมันเป็นรากฝอย ยาวแล้วมันยึดดินดีนะครับเป็นหญ้าพันธุ์ในหลวงเอาเข้ามา ในหลวงร.9นะครับผมอ่ะบ่าวเดียวก็จะเอาคิดว่าจะเอาหญ้าแฝกนั่นแหละแล้วก็แต่ก่อนจะเอาหญ้าแฝกไปขุดเอาหญ้านี้ก่อน <laughs> นะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับการปรับพื้นที่ก็เดี๋ยว บ้านบ่าวเดียจะเป็นยังไงคอยติดตาม EP ต่อไปแล้วกันนะครับผมเนาะ ทั้งหมด250คันครับบนนี้นะฮะแล้วก็หินอีก10คัน นะครับผม อ่ะเดี๋ยวบ่าวเดียขออนุญาตไปปรับที่ขึ้นก่อนปรับไม่ใช่ปรับที่ปรับขอบ นะครับ สิ่งที่บ่าวเดียจะปลูกนะครับก็คือ อันนี้ปรึกษามาดามหน่อยแล้วนะครับ เห็นว่ามีต้นขนุนด้วยนะ ต้นขนุนต้นมะม่วง ต้นมะยม นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นผักสวนครัวนะครับ ก็จะเป็นตะไคร้ข่าใบมะกรูด นะครับบ่าวเดียก็จะปลูกล้อมรอบนี่เลยฮะนี่นะครับ ผม เนาะเดี๋ยวเราไปดู EP หน้าแล้วกันนะครับ ว่าบ่าวเดียจะปลูกอะไรเนาะ นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ